เทคนิคคิดเลขไว 18 ตัวแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โห มีการหาผลคูณนะครับ ข้อนี้มีการหาผลคูณของใครครับ 1.1 1.2 จนถึงอะไรครับ บวกกันถึง 1.9 อันนี้ 2.1 2.2 1.3 จนถึงอะไรครับ บวกกันได้ 2.9 เลยนะฮะ ถ้าใครไม่รู้จากเทคนิคนี้นะครับ ก็คงจะบวกตรงๆนะฮะ บวกไปเรื่อยลูก บวกไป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  โอ้9ตัว 9 ตัว 9 ตัวบวกกัน 18 ตัวครับ แล้วก็คูณอีก โอ้โห ทำไงให้มันเร็วเหรอครับ วิธีการสังเกตของเรานะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมอันนี้ 1.1 นะฮะ พยายามให้บวกกันแล้วมันลงตัวฮะ มาบวกอะไรดีนะ โอ้โห 1.9 1.1 มาบวก 1.9 มันได้อะไรฮะ 1.1 บวก 1.9 เนี่ย มันจะได้อะไร ได้ 3 ครับ โอ้โห งั้นเสร็จเรานะฮะ งั้น 2.1.2 กับ 1.8 ก็บวกกันได้ 3 ใช่ไหม คู่นี้นะฮะ มีกี่คู่เนี่ย 1.3 บวกกับ 1.7 ก็ได้ 3 1.4 บวกกับ 1.6 ก็ได้ 3 เหลือ 1.5 เอาไว้ทีหลังนะครับ งั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ ก็ตัวแรกก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 3 3 กี่คู่ครับ 1 2 3 4 คู่คูณ 4 แล้วบวกตัวสุดท้ายคืออะไรครับ ตรงกลางคือ 1.5 ไป นี่คืออะไร สมมติว่าให้เป็น A แล้วกันนะฮะ 3 4 12 12 บวก 1.5 ก็จะคำตอบคือ 13.5 นี่คือ A นะครับ ตัวที่ 2 เป็น B แล้วกันตัวที่ 2 เลียนแบบเหมือนกันครับนะสังเกตเห็นไหม 2.1 มาบวกอะไรจึงจะได้จำนวนเต็มก็บวก 2.9 ไง บวกกับ 2.9 นะงั้น 2.1 บวกกับ 2.9 มันได้อะไรครับ ได้ 5 ครับ กี่คู่ล่ะเนี่ยลงไปนะ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4เหลือตรงกลาง 2.5 นะฮะ ก็เอา 5 ตั้งคูณกับ 4 นะครับ 4 คู่นะครับ แล้วสุดท้ายมาบวกเอาตรงกลางคือ 2.5 อันนี้บวกกันได้คูณกัน 20 นะฮะ บวกกับ 2.5 คำตอบก็คือ 22.5 ไป นี่คือ B เสร็จปั๊บ เอา A กับ B มาคูณกันนะฮะ งั้น A คูณ B เท่าไหร่นะครับ 13.5 มาคูณกับ 22.5 นะครับ โอ้โห แล้วก็มองให้เป็นตัวเลขธรรมดาธรรมดาไม่ต้องมีทศนิยมนะครับ
135 คูณกับ 225 นั่นเองนะค่อยๆไล่ไปนะฮะเอาทีละตัว 5 5 5 25ทด2 5 3 15 15บวก2เป็น17นะฮะ17ทด1นะฮะ5 1เป็น5ก็เป็นอะไรเป็น6ไปนะครับต่อมา2คูณนะ2 5เป็น10ทด1 2 3เป็น6เป็น7นะฮะ2 1เป็น2ก็เป็น270นะฮะอันนี้เหมือนกันคูณ2ก็ได้270เช่นเดียวกันนะครับ
โอเค ก็บวกกันนะครับ ทั้งหมดบวกกัน นี่บวกกันได้ 7 อันนี้บวกกันที่ 13ทด1นะครับ นี่ 9 เป็น 10 เหลือบานนี้ นิสยมกี่ตำแหน่ง 1ตำแหน่ง 1ตำแหน่ง กลายเป็น 2ตำแหน่งคำนี้ งั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ 303.75 นั่นเอง โอเค